เสีย เสริมเสริมพลังอีกแล้วเด็กอ้วนเสริมพลังนะครับ พี่พี่ควานก็ดู วันนี้กินขี้แม่ไปสองก้อนแล้วนะครับสองก้อนแล้วแม่ แม่ขี้ให้ดีมากเลยนะครับ ปกติคือแม่ขี้ให้ไม่ดีนะก็เลยไม่กินนะครับก็ได้กินวันนี้ กินสองครั้งแต่ว่ากินนิดเดียวนะครับครั้งแรก เออ เราสบายเลย กินแบบสบายใจเลย ข้าจะตายไป แล้วคงจะสบายใจ นี่ลูกที่เออยิ่งกว่าควายไทย เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูยาวๆนะครับ เพื่อคนไหนชอบอีกก็จะจะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ชอบก็บอกไม่ชอบเลยนะเขาไม่มา แต่ว่า บางคนนะครับผมได้ลงไปแล้วผมบอกว่า ไม่สะอาดนะที่จริงปกตินะแม่ ขี้แม่ก็คือ วิตามินหนึ่งกันนะ วิตามินหนึ่ง ที่ให้ลูกได้กินนะ ตั้งแต่ลูกยังไม่มีแบบไม่มีฟันอย่างนั้นนะครับลูกก็กินขี้แม่ตลอดเขาก็เขาจะรู้นะครับว่า เอออันนั้นขี้แม่ของตัวเองนะครับถ้าไม่ใช่ขี้ ไม่ใช่ขี้แม่ของตัวเองก็ไม่กินเหมือนกันนะเขาแบบแบบ เขารู้นะครับ ถ้าเป็นขี้ตัวอื่นเนี่ยดมทีเดียวไปแล้วนะ กินจมูกก่อนเลย ดูคุณแม่ชิลเลย คุณแม่กินอิ่มแล้ว คุณแม่ไม่ค่อยอ้วนนะครับเป็นเป็นช้างที่แบบ มีหนังหนังที่แบบบางบางมากนะครับดูคุณแม่ดูคุณแม่นะเมื่อคืนนะ เออช้างที่แบบ หนาเนี่ย น่าจะหนาอันนี้นะครับแสงเข้าเพื่อน เออจะหนานิดนึงมันจะมีแบบ ผิวที่หนาหนาดู ดูว่าตูรูเนี่ยนะมันจะหนาอย่างนี้ แต่เมื่อคืนนี้แบบ ไม่หนา แบบอ้วนไม่ง่ายนะครับถ้าเป็นคนคือผอมแบบผอมเลยมีแต่แบบกระดูกนะครับ มันกินกินอิ่มแล้วก็เหมือนกับ อะไรท้องมันบวมอย่างเดียวนะ ถ้าขี้ออกก็ ก็ลกลงอีก อธิบายยากนะเพื่อน เพราะเรากินอย่างเดียวแล้ววันนี้เนี่ยอธิบายก็กินอย่างเดียวเลย อร่อยแล้วลูก กินด้วยง่วงด้วยดูดิเออตาตาตุตุตาง่วงนะลูกตาตาง่วงนะตาตาง่วง